น้องผู้ร่วมชะตากรรมที่เคารพรักทุกท่าน FacebookLive ประจำวันอังคารที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในวันนี้ ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องที่ได้แสดงความห่วงใย ขณะนี้ผมอยู่ที่สถานีโทรทัศน์พีทีวี ที่ทำการนปช.เป็นที่เรียบร้อย ขอบคุณทุกความห่วงใยอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ผมจะพูดในตอนที่ว่า คำยืนยันอำนาจเป็นของประชาชน นายสุเทพเทือกสุบรรณ ประกาศเป่านกหวีดเชิญชวนคนออกไปใช้สิทธิ์และก็ได้แสดงความคิดเห็นตลอดระยะเวลาเดือนเศษๆของเหตุผลที่ตัวเองสนับสนุนการรับร่างรัฐธรรมนูญ ผมก็ได้อธิบายความในสิ่งที่ผมไม่รับร่าง และไม่รับคำถามพ่วงซึ่งเป็นสิทธิส่วนตัว ผมเรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศ กว่า หกสิบเจ็ด ล้านคนเป็นผู้มีสิทธิเลือกตั้งมีสิทธิลงประชามติ ห้าสิบ กว่าล้านคนเศษ เสียงทุกเสียงเป็นเสียงสวรรค์ ประเทศไทยนั้น ประชาชนทุกคนล้วนเป็นเจ้าของ มีอำนาจที่เท่าเทียมกัน ในวันลงประชามติ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือคณะคสช.ก็มีหนึ่งเสียงเท่ากับประชาชน ดังนั้นเนี่ยนะครับวันที่เจ็ดสิงหา เป็นวันที่ จะยุติ ความหายนะที่เกิดขึ้นจากระบอบเผด็จการทั้งปวง พี่น้องอย่าได้สนใจว่าเราจะเลือกตั้งกันเมื่อไหร่ เพราะว่าคำตอบชัดเจนไปแล้วว่าอย่างไรก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เราควรต้องสนใจว่า ประเทศไทยเราจะเป็นประชาธิปไตยกันเมื่อไหร่ เพราะถ้าบ้านเมืองไม่เป็นประชาธิปไตย การเลือกตั้งก็ไม่มีความหมายอะไร เลือกตั้งเพื่อนำไปสู่วิกฤตของชาติขึ้นมาใหม่ ดังนั้นผมมีความเห็นอย่างนี้ว่า ระยะเวลาโค้งสุดท้ายณบัดนี้นั้น แน่นอนที่สุด วันนี้ถ้าถูกคุมขังด้วยวิธีการใช้มาตรการพิเศษของเผด็จการนั้น ผมก็จะประกาศอดอาหาร เพื่อแลกอิสรภาพ และก็ร่างกายชีวิตเพื่อที่จะเชิญชวนให้คนออกไปใช้สิทธิ์ลงประชามติ แต่เมื่อได้รับอิสรภาพมา ก็ยังทำหน้าที่ในการเชิญชวนพี่น้องประชาชนกันอยู่ นายสมชัยศรีสุทธิยากร กกต.คนหนึ่งเนี่ยนะครับก็โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าประชาชนสามารถใช้โทรศัพท์มือถือในการบันทึกนะครับ การนับคะแนนหรือการทุจริตต่างๆและสามารถโพสต์ขึ้นใน Facebook กันได้ ซึ่งความจริงเนี่ยนะครับแม้ว่านายสมชัยจะไม่พูดก็ตาม บรรยากาศในการทำประชามติก็ควรจะเป็นเช่นนั้น บางจังหวัดนี่นะครับก็เห็นได้อย่างชัดเจนชัดเจนว่าเวที เรื่องรัฐธรรมนูญนั้น ก็เหลวไม่เป็นท่า เพราะเนื่องจากความคับแคบ พูดง่ายๆว่าแม่ผู้สื่อข่าวเข้าไปจำกัดคนเข้าบางจังหวัดที่เปิดก็เดินหน้ากันไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็มีความแปลกใจมาตั้งแต่ต้น ว่าเมื่อมีจิตใจที่แสดงความกล้าออกมาว่าจะให้ทำประชามติ เมื่อกล้าแล้วเนี่ยนะครับมันควรที่จะ กล้าต่อไป ไม่ใช่กล้าเพื่อจะนำไปสู่ความขี้ขลาด ความขี้ขลาดที่ว่าก็คือว่า ไม่เปิดโอกาสในพื้นที่ที่มีความเห็นที่แตกต่าง ผมจึงเรียนไปยังพี่น้องประชาชนว่า เราเนี่ยนะครับความจริงเลือกตั้ง สวไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง องค์กรอิสระไม่ยึดโยงกับประชาชน การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัตรใบเดียวสองประเภทไม่ได้สะท้อนเจตนารมณ์ของประชาชน หลายจังหวัดคะแนนปาร์ตี้ลิสต์เป็นพรรคการเมืองหนึ่งสสเขตเป็นพรรคการเมืองหนึ่ง แต่ว่าเมื่อถูกให้มาควบรวมกันนั้น ประชาชนไม่สามารถแสดงเจตนารมณ์ที่แท้จริงของตัวเองผ่านการไปใช้สิทธิเลือกตั้งขึ้นมาได้ มีหนำซ้ำ คำถามพ่วงนั้นคือการชี้เจตนาของการสืบทอดอำนาจ มันเหมือนกับว่าคอสอชอมีเสียงรออยู่แล้วสองร้อยห้าสิบคน ถามว่าใครตั้งสวสองร้อยห้าสิบตอบว่าคอสอชและถามว่าสวที่มาจากการแต่งตั้งของคอสอชเขาจะโหวตใครให้มาเป็นนายก เด็กปหนึ่งก็ตอบได้ว่าก็ไปเลือกคนที่แต่งตั้งเขามานั่นสิ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับคำถามพ่วงเป็นการอธิบาย ถึงเจตนารมณ์อย่างแท้จริงเพราะไปที่ไหนก็ไปด้วยกัน ทั้งกรรมการยกร่าง ทั้งสนชสปทที่ไปด้วยคำถามพ่วงและมีหนำซ้ำเนี่ยนะครับก็ให้กกตไปออกจุลสารที่มีลักษณะการบิดเบือนอย่างชัดเจน ผมไม่ต้องการให้ประเทศนี้เกิดวิกฤตขึ้นมาอีกแล้ว ไม่ต้องการการบาดเจ็บล้มตายของประชาชน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรามายุติความตาย ยุติความสูญเสียกันได้ ด้วยการออกไปใช้สิทธิ์ลงประชามติ พี่น้องจะใช้ดุลพินิจอย่างไร ถือว่าเป็นเอกสิทธิ์ ผมเองก็แสดงเอกสิทธิ์ของผมคือการไม่รับร่างและไม่รับคำถามพ่วงและถ้ารัฐธรรมนูญผ่านก็ไม่ลงรับสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร บ้านเมืองนี้เราต้องเดิมพันด้วยชีวิต เราไม่ต้องการให้วงจรอุบาท อยู่กับการเมืองไทย มาปีที่แปดสิบสี่และปีแปดสิบห้าเราไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย และผมบอกกับพี่น้องอีกครั้งว่าพอเสียทีเถิดกับคำว่าปฏิรูปประเทศ มันเป็นเพียงเครื่องหมายมันเป็นวลีที่หลอกลวง เพื่อการสืบทอดอำนาจเท่านั้นเอง ดังนั้น วันที่เจ็ดสิงหาสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าวันนี้ฮะวันที่สองแล้วเหลือระยะเวลาสี่วันเศษเท่านั้นเอง ก็จะถึงวันที่พี่น้องจะร่วมในการกำหนดชะตากรรมวันนี้ ผมเองเนี่ยต้องการให้พี่น้องประชาชนซึ่งผมเชื่อว่า ไม่มีใครที่อยู่ในแผ่นดินนี้จะไม่รู้ว่าวันที่เจ็ดมีประชามติ เพราะ แม้ว่าโพล บางสำนักจะบอกว่าประชาชนจำนวนมากไม่รู้ผมไม่เชื่อเพราะประชาชนไม่ต้องการพูดความจริงกับใครก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าเป็นผู้มีอำนาจหรือไม่ ถ้าตอบว่ารู้ว่ามีประชามติก็จะต้องถูกคำถามว่าไปใช้สิทธิ์หรือไม่ถ้าไปใช้สิทธิ์แล้วจะลงมติอย่างไร แน่นอนที่สุดนะครับ ประชาชนไม่ต้องการที่จะถูกผู้มีอำนาจคุกคาม ก็ต้องตอบเลี่ยง การตอบเลี่ยงก็คือการที่ตอบในเนื้อหาที่ไม่ตรงกับความจริงความจริงมีอยู่วันเดียวคือวันที่เจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผมมีความเชื่อมั่นในอำนาจของประชาชน ว่าประเทศนี้เป็นของประชาชน ประชาชนเป็นผู้มีอำนาจอย่างแท้จริง แต่รัฐธรรมนูญฉบับของนายมีชัยฤชุพันธุ์ ประชาชนไม่มีอำนาจอย่างแท้จริงประชาชนไม่ได้เป็นใหญ่อย่างแท้จริง และมีหนำซ้ำคนที่มีอำนาจอย่างแท้จริงก็คือเผด็จการ และคนที่เป็นใหญ่ก็คือเผด็จการมิใช่ประชาชน เพราะฉะนั้นเรามาร่วมสร้างประชาธิปไตยด้วยการออกไปใช้สิทธิ์ลงประชามติ พูดได้ง่ายว่าให้เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่อายพม่าไม่อายตุรกีไม่อายประเทศใดก็ตามที่เขาเป็นประชาธิปไตย และผมเชื่อว่าพลังของประชาชน จะนำพาไปสู่การเปลี่ยนแปลง ไปสู่สิ่งที่ดีงามให้กับประเทศไทย ผมหวังเช่นนั้นจริงๆวันที่เจ็ดสิงหาคมนายจตุพรพรหมพันธุ์จะออกไปใช้สิทธิ์ลงประชามติไม่รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้และไม่รับคำถามพ่วง และผมขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนว่า ในวันที่เจ็ดตั้งแต่เวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นต้นไป ทางสถานีโทรทัศน์พีทีวีเนี่ยนะครับก็จะเปิดห้องประชุมอภิวันวิริยชัย จะรายงานผลประชามติเป็นระยะระยะนะครับเพื่อพี่น้องประชาชนร่วมรับทราบเนี่ยนะครับซึ่งดูการถ่ายทอดได้ ทาง FacebookLive ทาง YouTube ก็ตามนะครับแต่ว่าระหว่างวัน พี่น้องก็สามารถนะครับที่จะมาติดตามความเคลื่อนไหวอะไรกันได้แต่ทั้งหมดจะไม่ให้มีการกระทำใดๆ ที่ผิดกฎหมายพรบประชามติอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ขอแจ้งล่วงหน้าว่า ตั้งแต่สี่โมงเย็นเนี่ยนะครับของ วันอาทิตย์ที่เจ็ดสิงหาคมนั้นเราก็จะทำหน้าที่ในการรายงานผลเป็นระยะระยะนะครับพี่น้อง ที่ไม่มีที่ไปหรือไม่ไปไหนหรือต้องการจะติดตามข่าวสารบ้านเมืองก็มาร่วมรับฟังผลกันพร้อมๆกัน นะครับส่วนผมเนี่ยนะครับก็จะมาใช้สิทธิ์หน่วยนะครับที่ลงประชามติ ก็อยู่ตรงกันข้าม กับห้างอิมพีเรียลลาดพร้าวคือซอยลาดพร้าวเก้าสิบหก ที่โรงเรียนสุเหร่าดอนสแกนะครับในเวลา สิบโมงครึ่งพี่น้องสื่อมวลชนก็สอบถามก็เลยบอกกันล่วงหน้านะครับเพราะว่าไม่ได้มีความลับซับความลับซับซ้อนใดๆนะครับเพียงแต่บอกกับพี่น้องว่า วันที่เจ็ดสิงหานั้นสำคัญต่อประเทศไทย สำคัญต่อชีวิตของคนรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไป เพราะฉะนั้นอำนาจเป็นของประชาชนไม่มีใครใหญ่กว่าประชาชนในวันที่เจ็ดสิงหาพลเอกและประชาชนธรรมดามีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่ากันพบกับ FacebookLive ต่อในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้สวัสดีครับ